วิธีการประกอบตู้ Cabinet นะคะ ส่วนแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นฐานตั้งของตู้นะคะ ฝาครอบด้านบนค่ะ จะมีรูอยู่ตรงกลางนะคะ ฝาด้านหน้าค่ะ ติดตั้งเป็นแนวตั้งนะคะ เอาไว้ยึดกับเหล็ก ส่วนตัวนี้จะเป็นฝาหลังค่ะ จะมีรูอยู่4รูนะคะ เพื่อยึดกับผนังได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นฝาด้านข้างค่ะ ถัดไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชั้นวางเครื่องบันทึกค่ะ เราก็จะยึดกับเสาเหล็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นฝาด้านหน้าค่ะ เป็นกระจกเทมเพลตนะคะ แข็งแรงค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเสาเหล็กนะคะ ประกอบไปด้วย4ชิ้นค่ะ แล้วก็มีกุญแจ แล้วก็มีน็อตหัวกลมหัวแบนนะคะ แล้วก็มีน็อตใหญ่นะคะ วิธีการนะคะ เราจะตั้งเสาชั้นวางตรงนี้ก่อนนะคะ ตั้งทั้ง4มุมเลยค่ะ ช่างเขาก็ดำเนินการนะคะ ยึดน็อตเข้าไปทั้ง4ด้านนะคะ โดยใช้สว่านมือนะคะ เจาะเข้าไปแบบนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้จะมีรูอยู่แล้วนะคะทุกคน เขาก็จะมีขนาด U บอกนะคะว่ากี่ U ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องตู้แร็คนะคะที่เป็น 6U ค่ะ เราก็จะประกอบไปให้ได้ทั้ง4เสานะคะ ประกอบ2เสาแรกก่อนนะคะทุกคน ถัดไปเราก็จะเอาชั้นของตัวที่วางเครื่องบันทึกนะคะ มาวัดนะคะ เพื่อที่จะยึดเสาที่3ให้ได้ตำแหน่งนะคะที่พอดีกับชั้นวางนะคะ เสร็จแล้วเราก็ยึดให้ครบทั้ง4เสาค่ะ นี่ก็เป็นกระบวนการติดตั้งง่ายๆด้วยตัวเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนถัดมานะคะ เราก็จะยึดถาดนะคะ ที่วางเครื่องบันทึกนะคะ ลงไปกับเสาเหล็กที่เราตั้งไว้นะคะทุกคน เพราะว่าตัวนี้เราวัดขนาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำหนดนะคะ ชั้นว่าเราจะวางขนาดของเครื่องบันทึกนะคะ ไว้ตรงล็อกไหน พอเรากำหนดได้แล้วนะคะ เราก็ยึดน็อตเข้าไปนะคะทุกคน เพื่อที่จะยึดชั้นตามไปค่ะ ถัดมานะคะ เราก็จะใส่ฝาหลังค่ะ ซึ่งฝาหลังตรงนี้ก็จะมีรูอยู่4ตัวเพื่อยึดกับผนังได้ค่ะ ก็จะมีตัวล็อกนะคะ เอามือดันเข้าไปเสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ขันน็อตเข้าไปเพื่อความแน่นหนาค่ะ ทั้งสองข้างนะคะทุกคน ยึดน็อตเข้าไปทั้งสองข้างเลย เสร็จเรียบร้อยค่ะ เช็คความเรียบร้อยนะคะด้านหน้าเราก็จะขันน็อตแบบนี้นะคะ มันจะมีรูนะคะที่เราต้องขันน็อตนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรูที่ยึดกับผนังได้ อันนี้จะเป็นฝาด้านหลังนะคะของน้อง ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นเสาด้านหน้านะคะ ประกอบขึ้นมา เพื่อที่จะยึดกับตัวฝาด้านหน้านะคะ ชิ้นส่วนนี้ก็จะมี2ตัวนะคะ เราก็จะติดตั้งซ้ายขวาค่ะ ยึดน็อตเข้าไปกับตัวฐานด้านล่างนะคะ ทุกคนแบบนี้เลยค่ะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นฝาครอบด้านหน้า เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็ยึดเสาตัวนี้เรียบร้อยนะคะ หน้าตาที่ยึดก็เป็นโครงประมาณนี้ค่ะ ชิ้นถัดมานะคะก็จะเป็นฝาครอบด้านบนค่ะ ก็จะมีตัวล็อกนะคะ เข้าไปตามตัวเสาที่เรายึดไว้แล้วนะคะ ทุกตัว ก็ขยับให้ตรงล็อกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะขันน็อตนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการประกอบตู้ Cabinet นะคะ ง่ายๆ ด้านบนนะคะ ฝาก็จะมีตัวที่สามารถใส่พัดลมได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะเราก็ขันน็อตนะคะ เพื่อความแน่นหนา แล้วก็ใส่ด้านฝาข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นที่ใส่ฝาข้างนะคะ แต่ว่าเราก็จะขันน็อตด้านในก่อน เพื่อความแน่นหนาของตู้นะคะ ทั้ง 4 มุมเลยค่ะ ถัดมานะคะ เราก็จะยึดนะคะในส่วนของเสานะคะ เข้ากับตัวฝาบน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นฝาด้านข้างนะคะ เราก็จะใส่เข้าไปค่ะ ตัวนี้จะมีตัวล็อกอยู่นะคะ เอามือกดลงแล้วก็เสียบฝาข้างเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วก็ขันน็อตนะคะ ตัวนี้จะเป็นกุญแจนะคะ ของตัวฝาตู้นะคะ ที่เป็นแผ่นกระจกค่ะ แล้วก็จะคลายน็อตออกมาก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอากุญแจตัวนี้ยึดเข้าไปกับฝานะคะ ตัวนี้ก็จะมีส่วนประกอบอยู่ 2 ชิ้นนะคะ แล้วก็หมุนออกก่อน เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาเข้านะคะ ตรงรูนะคะ ที่จะใส่กุญแจตรงนี้นะคะ แล้วก็ขันน็อตให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้สว่านนะคะ เจาะทั้งสองส่วนประกอบเข้าหากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็เทสนะคะ ในการปิดเปิด กระบวนการสุดท้ายนะคะ ปิดฝาของตัวตู้นะคะ ก็จะมีตัวล็อกอยู่นะคะ ทุกคน มีรูล็อกอย่างแน่นหนาค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ที่ใส่เครื่องบันทึก4 Channel นะคะทุกคน
หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำมาติดตั้งแบบนี้ค่ะ ข้อดีของการติดตั้งตู้แร็คก็คือ จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัย ลดโอกาสที่อุปกรณ์จะเสียหายจากการกระแทกนะคะ ฝุ่นละออง ป้องกันการเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาตเนาะ นี่ก็จะเป็นการรีวิวนะคะ ตัวอย่างการติดตั้งตู้แร็ค 6U ของเรานะคะทุกคน ซึ่งข้างในก็จะเป็นการเก็บอุปกรณ์ network ต่างๆ